รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 รอบวันที่ผ่านมาสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องยอมรับว่าไม่มีกระแสข่าวไหนร้อนแรงได้รับความสนใจไปมากกว่าประเด็นข่าวที่หลายสื่อรายงานว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมเดอะแบกของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังได้รับความสนใจจริงจังจากอัลฮิลาลสโมสรจากลีกประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าข่าวที่เกี่ยวกับการย้ายไปเล่นในซาอุของบรูโน่ เฟร์นันเดสนั้นไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกหากแต่เคยมีกระแสข่าวในทำนองนี้เกิดขึ้นมาบ้างแล้วหลายครั้งต่างกรรมต่างวาระตัวอย่างเช่นก่อนจะต่อสัญญาฉบับใหม่ล่าสุดหลังจบฤดูกาล 2023-24 ที่เจ้าตัวเองก็เหมือนจะมีข่าวว่าถูกทาบทามจากทีมในลีกซาอุส่วนล่าสุดนี้เริ่มที่สื่อตะวันออกกลางที่จุดประเด็นขึ้นมาใหม่ด้วยเนื้อหาที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่ของอัลฮิลาลได้พบกับคาเอตาโนมาเลียทนายความของบรูโน่ เฟร์นันเดสและมิเกลโรบินเอเย่นของบรูโน่ เฟร์นันเดสนั้นมีการเดินทางไปเข้าพบพูดคุยบางอย่างกับบุคลากรของสโมสรอัลฮิลาลซึ่งก็หนีไม่พ้นที่จะถูกรายงานว่าอาจเป็นการไปเพื่อเจรจาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของกัปตันทีมยูไนเต็ดหรือไม่หลังจบฤดูกาลนี้ในขณะเดียวกันสื่อฝั่งอังกฤษเองก็หยิบประเด็นนี้มาต่อยอดเช่นกันแต่ที่ทางเนื้อหาของสื่อฝั่งอังกฤษตัวอย่างเช่นเดลี่มิลเลอร์ชี้ว่าตามที่พวกเขาทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวของพวกเขานั้นยืนยันได้ว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนอทาบทามใดๆเข้ามาและในขณะเดียวกันจุดยืนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถือว่าชัดเจนไปแล้วตั้งแต่ที่พวกเขาตัดสินใจมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดสมาช่วงหน้าร้อนปี 2024 ว่าจะสร้างทีมเพื่ออนาคตโดยมีกัปตันชาวโปรตุเกสคนนี้เป็นศูนย์กลางดังนั้นคงไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงไม่น่าจะเกิดการปล่อยตัวบรูโน่ออกไปในอนาคตอันใกล้นี้ค่อนข้างแน่เพราะสัญญาฉบับปัจจุบันที่มีนั้นผูกมัดบรูโน่ไว้กับทีมถึงปี 2027 และยังมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก1ปีขณะที่ข้อมูลของ ESPN เองก็รายงานไม่ต่างจากที่ Daily Mirror นำเสนอโดยยืนยันว่าทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นจะไม่มีทางตอบรับข้อเสนอใดๆก็ตามที่จะมีเข้ามาเพื่อดึงตัวบรูโน่ เฟร์นันเดสออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้แต่ก็ยืนยันด้วยเหมือนกันว่าความสนใจที่อัลฮิลาลมีต่อบรูโน่ เฟร์นันเดสนั้นค่อนข้างจะจริงจังตามการอ้างอิงของแหล่งข่าวพวกเขาพร้อมให้ข้อมูลเสริมว่าก่อนหน้านี้สโมสรจากซาอุดิอาระเบียวางเป้าหมายว่าต้องการเสริมสตาร์เด่นจากฝั่งยุโรปไปให้ทันก่อนช่วงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในเดือนมิถุนายนและเป้าหมายในตอนแรกคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลทว่าเมื่อซาร่าได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงแดงไปแล้วเป้าหมายจึงต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ก่อนมาลงเอยที่ชื่อของบรูโน่ เฟร์นันเดสตามที่เป็นข่าวกันออกมาท่านี้ ESPN ระบุว่าแม้ปีศาจแดงจะเปิดเผยท่าทีชัดเจนว่าตลาดช่วงหน้าร้อนนี้พวกเขาต้องการจะปล่อยผู้เล่นทีมชุดใหญ่ออกไปหลายคนเพื่อการระดมเงินทุนมาเสริมทัพใหม่ให้กุนซือและการปรับสถานภาพทางบัญชีให้กลับมาคล่องตัวอีกครั้งแต่ชื่อของบรูโน่ เฟร์นันเดสถูกแยกส่วนออกไปไว้ในหมวดของผู้เล่นที่พวกเขาจะไม่เปิดรับฟังข้อเสนอใดๆแน่นอนขณะที่ตัวของบรูโน่ เฟร์นันเดสเองในทางการวิเคราะห์ก็คาดว่าเขาคงไม่สนใจจะย้ายออกจากปีศาจแดงในช่วงนี้เนื่องจากตัวเขาเองเคยได้รับข้อเสนอจากฝั่งซาอุดิอาระเบียมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงหน้าร้อนปี 2024 ซึ่งในภายหลังจากที่เขาตัดสินใจต่อสัญญากับปีศาจแดงใหม่ เขาก็ได้เปิดใจเล่าเอาไว้เองว่า เวลานั้นเขาถูกทาบทามจริงจังจากซาอุ แต่สุดท้ายเขาเลือกจะไปต่อกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อีกทั้งการที่ปัจจุบันทีมคุมทัพโดยรูเบน อโมริมคนโปรตุเกสด้วยกันก็เชื่อได้ว่า ตัวบรูโน่คงอยากจะอยู่ช่วยกุนซือวัย 40 ปี ในการกอบกู้สโมสรกลับคืนมาอีกครั้งให้ได้ มากกว่าจะตัดช่องน้อยอำลาสโมสรไปในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ ตัวรูเบน อโมริมเองเคยตอบคำถามเรื่องอนาคตของกัปตันทีมปีศาจแดงไปแล้วหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงระหว่างฤดูกาลตอนบรูโน่ เฟร์นันเดสตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดซึ่งก็ยืนยันชัดเจนว่ามันจะไม่เกิดขึ้น และบรูโน่จะไม่ย้ายไปไหน เนื่องจากเขาคุยกับผู้เล่นด้วยตัวเองแล้วว่าสิ่งต่างๆจะดำเนินไปอย่างไร ผมต้องการให้บรูโน่อยู่ที่นี่ เพราะเราอยากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ดังนั้นเราต้องการให้นักเตะที่ดีที่สุดอยู่กับเราต่อไป เขาอายุ 30 ปีแล้ว แต่ยังสดยังหนุ่มแน่นมาก เพราะเขาลงเล่น 55 เกมในแต่ละฤดูกาล แอสซิสต์และจำนวนประตูที่ทำได้ เขาการันตีตัวเลข 2 อย่างนั้นอย่างน้อย 30 ประตู มันชัดเจนว่าเขาคือประเภทของผู้เล่นที่เราต้องการ และเขาจะไม่ย้ายไปไหนแน่นอน สุดท้าย ESPN อ้างแหล่งข่าวที่ย้ำว่าแม้ผลงานของแมนยูไนเต็ดจะย่ำแย่มาก โดยเฉพาะผลงานในลีก แต่ส่วนตัวของบรูโน่ เฟร์นันเดสเขามีความสุขดีอยู่แล้วกับการเล่นและใช้ชีวิตอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด รวมทั้งตัวนักเตะเองก็มีความหวังและความสัมพันธ์แน่นแฟ้นสูงว่า จะร่วมงานกันกับรูเบน อโมริมในการกอบกู้สโมสรกลับมาประสบความสำเร็จให้ได้อีกครั้ง เขาจึงไม่น่าจะมีความรู้สึกว่าต้องการย้ายออกไปไหนในช่วงอนาคตอันใกล้นี้แน่ๆฤดูกาลปัจจุบันแม้สิ่งต่างๆจะย่ำแย่สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่ในทางสถิติส่วนตัวของบรูโน่ก็ยังคงต้องยอมรับนะครับว่ามาตรฐานของเจ้าตัวนั้นสูงมากๆ จากผลงาน 19 ประตูกับ 18 แอสซิสต์จากการลงเล่น 52 เกมรวมทุกรายการ สื่อต่างประเทศวิเคราะห์เอาไว้ในหัวข้อที่น่าสนใจบนหัวคำถามว่า บางทีมันอาจไม่ใช่เรื่องที่บรูโน่ เฟร์นันเดสจะย้ายออกหรืออยู่ต่อ หากแต่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต่างหากที่ต้องปรับปรุงสภาพแวดล้อมและทรัพยากรรายล้อมของบรูโน่เองให้ดีขึ้น และเหมาะสมมากขึ้นเพื่อให้คู่ควรกับสิ่งที่บรูโน่สมควรต้องได้รับ นั่นคือการเล่นรายล้อมเพื่อนร่วมทีมที่พร้อมจะไล่ล่าความสำเร็จ ไม่ใช่เล่นเพื่อให้เขาต้องคอยแบกผลงานทีมอยู่ลำพังเหมือนเช่นที่ผ่านมาอีกต่อไป ขณะเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นรอบวันที่อยู่ในความสนใจไม่แพ้กันก็คือ ข่าวความเชื่อมโยงกับตำแหน่งผู้รักษาประตู ซึ่งรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนและสื่อฝั่งอิตาลีระบุตรงกันในเรื่องความสนใจที่ปีศาจแดงมีต่อในด่านสโมสรโตริโนนามว่าหวานยามิลินโควิดซาวิดโรมาโนชี้ว่าแม้ตำแหน่งผู้รักษาประตูอาจไม่ใช่ลำดับความสำคัญแรกๆที่ฝ่ายบริหารปีศาจแดงมองไว้ก็จริง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่พวกเขารับทราบดีถึงปัญหาและเข้าใจว่ายังไงก็ต้องมีการเสริมเข้ามาเพื่อให้เกิดการแข่งขันที่ยกระดับมากขึ้น ตามข้อมูลที่โรมาโนรายงานอ้างว่าปีศาจแดงมีการสอบถามรายละเอียดเรื่องค่าตัวของวานยามิลินโควิดซาวิดเข้าไปทางโตริโนในเบื้องต้นแล้วนะครับ โดยมีจุดที่น่าสนใจในดีลนี้ก็คือวานยามิลินโควิดซาวิดเหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ปีเดียว แม้จะมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก1ปีก็จริง แต่ก็อาจทำให้โตริโนมองว่าน่าจะใช้โอกาสนี้ในการขายทำเงินเข้าสโมสรไปเลยดีกว่า ขณะเดียวกันในส่วนของอนาคตในด่านปัจจุบันของปีศาจแดงทั้งอังเดโอนาน่าอัลไตเบียนดีรวมถึงทอมฮีตันก็ล้วนมีความเคลื่อนไหวทั้งสิ้นโดยมือหนึ่งกับมือสองสื่อนำเสนอว่าปีศาจแดงจะเริ่มกระบวนการตัดสินใจเรื่องอนาคตของพวกเขาในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ขณะที่เคสของทอมฮีตันที่เดิมทีนั้นเชื่อกันว่าเขาจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้แต่กลายเป็นว่าข่าวใหม่ที่ออกมาจากแมนเชสเตอร์นิ่งนิวรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะมอบสัญญาระยะสั้นให้เขาอยู่กับทีมต่อไปอีก1ปีเพื่อ standby เพื่อเหลือเพื่อขาดไว้ก่อนอีกทั้งในส่วนของทอมฮีตันเองนั้นเจ้าตัวยังถูกระบุเพิ่มเติมด้วยว่าแม้จะไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนักตามภาษาผู้รักษาประตูมือ3ทว่าตัวของทอมฮีตันค่อนข้างได้รับการยอมรับนับถือจากเพื่อนร่วมทีมทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องในห้องแต่งตัวอย่างมากอีกทั้งยังเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในกลุ่ม senior ของทีมและมีประสบการณ์ในวงการที่ถูกยอมรับทั้งจากเอริกเทนฮากกุนซือคนเก่าและรูเบนอมริมกุนซือคนปัจจุบันไปจนถึงสายสัมพันธ์กับทางบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ยอดเยี่ยมเคสนี้จึงมีการวิเคราะห์ว่าการที่ปีศาจแดงจะมอบสัญญาให้อีก1ปีก็เป็นไปได้ว่ามีความต้องการให้ทอมฮีตันอยู่กับทีมต่อนอกเหนือจากเหตุผลเรื่อง standby มือ3แล้วก็ยังเพื่อสร้างประโยชน์ในแง่ของบรรยากาศทีมโดยรวมและการคอยช่วย senior คนอื่นๆในการดูแลรุ่นน้องในทีมนั่นเองย้อนกลับไปที่วานยามิลินโควิดซาวิชเจ้าตัวเป็นผู้รักษาประตูที่โดดเด่นในแง่สูงชะลู202 เซนติเมตรเกิดประเทศสเปนแต่ถือสัญชาติเซอร์เบียมีดีกรีติดทีมชาติเซอร์เบียไปแล้ว19 เกมบนวัย 28 ปีแถมที่สำคัญตัวของวานยามิลินโควิดซาวิชหาใช่คนอื่นไกลสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเนื่องจากย้อนไปราวปี 2014 ตัวเขาเองเคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดมาก่อนแล้วในระดับเยาวชนทว่าถูกปล่อยตัวไปในภายหลังจากที่สโมสรปีศาจแดงไม่สามารถดำเนินการขั้นตอนเรื่องการออกใบอนุญาตทำงานให้เขาได้ปิดท้ายที่คาเซมิโร่มิดฟิลด์แซมบ้าที่ในระยะหลังมานี้เจ้าตัวกลับมามีบทบาทสำคัญในทีมของลูเบนอมริมได้ครั้งและถือว่าเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ช่วยพาทีมมีลุ้นความหวังแชมป์ยูโรป้าลีกอยู่ในตอนนี้ด้วยโดยเจ้าตัวออกมากล่าวถึงแฟนบอลปีศาจแดงก่อนหน้าที่จะลงทำศึกใหญ่กับบิลเบาในวันพฤหัสนี้ด้วยการย้ำว่าแฟนๆสนับสนุนเราเสมอไม่ว่าเราจะเล่นดีหรือเล่นย่ำแย่แค่ไหนและด้วยความเคารพฤดูกาลนี้มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังต้องการเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราคาดหวังในลีกแต่ทุกครั้งที่ผมกลับบ้านผมมักพูดกับครอบครัวและคนใกล้ชิดเสมอเกี่ยวกับความยอดเยี่ยมของแฟนๆที่ยูไนเต็ดแม้กระทั่งคุณจะเล่นไม่ออกหรือทำผลงานไม่ได้ตามความคาดหวังหรือมีปัญหาอะไรมากมายแต่สิ่งที่แฟนบอลสโมสรแห่งนี้ทำออกมาก็คือการสนับสนุนคุณอยู่เสมอแฟนบอลคือแรงผลักดันเราและคอยช่วยเหลือเรามีสิ่งเดียวที่ผมสามารถพูดได้จากใจก็คือขอบคุณมากจริงๆถ้าพวกเขาไม่หนุนหลังเราเหมือนเช่นที่ทำอยู่ทุกเมื่ออะไรต่างๆมันคงยากขึ้นไปอีกดังนั้นสิ่งที่เราต้องบอกกับทุกคนที่มาดูเกมที่นี่และคนทั้งเมืองก็คือมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากอย่างที่ผมบอกเลยขอบคุณมากจริงๆถือเป็นช่วงท้ายซีซั่นแล้วนะครับถึงตรงนี้อะไรที่มันผิดพลาดเป็นปัญหาต้องแก้ไขเชื่อว่าแฟนบอลเราเองก็ล้วนรู้ดีอยู่แก่ใจแต่ในเมื่อเวลาของซีซั่นนี้กำลังจะจบลงแล้วและทีมยังคงมีความหวังกับความสำเร็จในรายการยุโรปอยู่บางทีปัญหาอะไรที่มันมีก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึงไปก่อนส่วนตอนนี้ก็ทำได้เพียงรวมใจกันเพื่อสนับสนุนทีมให้ไปถึงฝั่งฝันในยูโรปาลีกให้ได้ก่อนแล้วจากนั้นค่อยมาว่ากันใหม่เมื่อช่วงซัมเมอร์มาถึงว่าทีมจะดำเนินการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างเพื่อสู้กับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ครับ